ได้คันนี้ไปโคตรคุ้มครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เสี่ยยะบ้านท่ามาอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถบ้านพี่น้องจากทางชัยภูมิ บ้านเดียวน้ำพี่เสมเนาะครับมาขายนะครับ แล้วก็มาแลกเทิร์นเอารถเก๋งน้อยไปนะครับนะรถคันนี้เป็นรถบ้านสวยบางเดิมไม่ สองหมื่น โล สวยขนาดไหน เดี๋ยวมือนี้เสี่ยยะสิพายางไปเบิ่งครับพี่น้อง ออกไม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทครับ มามือนี้เหลืออยู่เก้าแสนกว่าพี่น้องประหยัดไปแล้ว สองถึงสามแสนบาทครับ แล้วเป็นรถปีเอสสภาพน้องๆป้ายแดงโคตรคุ้มครับ ตัวนี้ตัวพิเศษเด้อ Ralliart Ralliart สิมีแบบว่าตัวกระบะกับมี่นะครับ แล้วก็ตัวปาเจโร่สปอร์ตแบบนี้กับมี่ครับ ความพิเศษของมันก็คือมีคิ้วล้อสีดำนะครับ แม็กดำหลังคาดำนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งสติกเกอร์รอบคันนะครับพี่น้องครับนะตัวนี้โคตรสวยเลย ได้เบาะหนังแล้วก็เบาะฟังคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้ารถสวยบางเดิมเดี๋ยวเสียยาวสิบห้าเบิ้งที่ละจุดเพราะว่ามันเป็นรถตัวใหญ่พี่น้องต้องเบิ้งรายละเอียดนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่ามาเบิ้งนี่ครับตะเข็บเดิมๆอุ้ยเนียนมาก ดึงบลงเลยตะเข็บเดิมมุมเดิมเลยน็อตเดิมครับน็อตบ่มีห้อยขยับห้อยแกะครับนะมาเบิ้งข้างใน นี่ด้านหลังเบาะหนังทั้งคัน มีพรมใหม่พร้อมนะครับผมเป็นพรมจากศูนย์โตโยต้าไททันนะครับศูนย์มิซูปาเจโร่สปอร์ตเลยชุดแต่งสปอยเลอร์หลังชุดแต่งหูฉลามนี่เราตรงนี้เป็นไฟฟ้ากดจึงเดียวครับพี่น้องครับนี่สวยๆที่สำคัญเลยปาเจโร่นี่มันอย่างดีก็คือมันมีบอลใส่ไอ้ถุงเท้าให้รองเท้าเก็บของให้บอกแม่แรงบอมีเด้อมีเป็นปั๊มลมนะครับบอกแม่แรงมีบอกว่าเดี๋ยวเสียยาบึงก่อน เออมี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 นี่ บอกมีทั้งบอกแม่แรงมีทั้งปั๊มลมโอ้สุดยอดเลยนะครับแบรนด์หลักให้แต่ไอ้บอกแม่แรงปั๊มลมว่าให้พี่น้องน็อตเดิม นะครับสังเกตน็อตเดิม นะครับน็อตเดิมหมดแอร์สามตอนแอร์คนขับแอร์ผู้โดยสารแถวกลางแล้วก็แอร์ผู้โดยสารแถวท้ายพี่น้องสามตอนโชว์บักใหญ่ๆแม่ยิ่งคือสิถูกใจครับ
อืม
แนวมีแห้งเนาะเออโอ้ยเสียยะเจ้ากะเว้าไปการปิดประตูครับพี่น้องมีสองระบบนะครับตัว แบรนด์หลักนะครับบอมี่นะแบรนด์หลักมีแค่ระบบเดียวสองระบบนี่คือจังไดถ้ากดตัวหลังนี่พี่น้องเบิ้งอาจารย์มือกล้องเห็นบ่ถ้าพี่น้องกดมังพี่ครับแล้วเอากุญแจอยู่ข้างนอกน้ำเจ้าของนะครับพอกดตรงนี้ปุ๊บประตูทั้งทั้งหมดอ่ะมันล็อกอัตโนมัติ
อืม อ่า
นะครับแต่ถ้ากดตัวแรกก็แค่เอาลงนะครับบอล็อกรถนะครับนี่คือความพิเศษของแบรนด์ร่องนะคือออปชั่นมันหลายแบรนด์หลักออปชั่นมันน้อยแต่ความคุ้มค่ามันอยู่หมองราคามันแข็งนะครับเวลาสีขายสีทอดตลาดครับมัน ความคุ้มค่ามันหลายกว่านะครับพี่น้องครับ แต่ยังซี่ครับถ้าซื้อไปคิดว่าซื้อไปใส่บ่ได้เอาไปขายนะครับพี่น้องซื้อไปใส่งาน ถือว่าราคาคุ้มเด้รถแค่ปีกว่าไอ้รถแค่บ่จักปี ไม่แค่สองหมื่นโลนะครับส่วนต่างจากป้ายแดงหายไปแล้ว สามสี่ แสนพี่น้องจ๋าเบิงรถเบิงรถ แน่นมากตะเข็บเดิมครับรถสวยบางเดิมเลยนะครับเจ้าของเดิมเล่าหนาสิเป็นเศร้าอ้อยเศร้าอ้อยนะครับเฮ็ด
อ้อยเด๋
ฮะ
อ้อยเด๋
อย่างนะ
อ้อยหยัง
อ้อย เศร้าเศร้าไรอ้อยอ่ะ
เออ
เออ
เสาอ้อยเด๋เสาอ้อยอ้อยอ้อยเด๋
เออเศร้าอ้อย อ๋ออ้อยหยังอ๋อเศร้าไฮอ้อยเออนะครับเล่าตกตกเล่านะพี่น้องเนาะนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับน็อตเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบครับพี่น้องนี่กล้องก็ยังบ่ทันถอดทิ้งเลยพี่น้องเอ้ยกล้องรถครับเลขไมล์สองหมื่นสองพันโล ขึ้นไปนั่งบังคือบอโน นะครับคือบอเสียยะขับคือบอ
เอาไว้เสีย
เอาอีกแล้วบออันอยู่บ้านมันมีแนวจอดแล้วครับพี่น้องนะครับสิได้มั่งบ้านเอาเฮ็ดที่จอดรถแล้วปุ่ม push start พวงมาลัย paddle shift ล็อกความเร็วเจ็ด speed นะครับก็คือสามารถปรับเกียร์ manual นะครับปรับที่มือเราได้เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับเบรกไฟฟ้าหน้าจงหน้าจอกล้องถอยกล้องถอยเป็นสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศานี่แนวเสียยะมัก สามร้อยหกสิบองศามันให้เราเห็นมุมละเอียดในมุมแคบได้ดีไงครับนะผู้ใดมักจังสี่กะจับโหลดพี่น้องครับฟรีดาวได้เลยนะครับผมประตูไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้าออปชั่นเหนือเหนือครับพี่น้องเอ้ยนะครับออกรถจบศูนย์บาทบัตรประชาชนไปเดียวคือเก่าพี่น้องมาเบอร์ของเครื่อง อ่าเซ็นเซอร์รอบคัน นี่ ห้องเครื่องไม่สองหมื่นโลเครื่องงามบ่งามเครื่องยังใสพี่น้องมาสังเกตเบิ่งฟังพี่ เครื่องใสบ่ อ่าพวกอันนี้ใสหมดบ่มีขี้ขาวเมาบ่มีขี้ฝุ่นบ่มีขี้ขี้ดำดำอ่ะเออบ่มีคราบครับหัวน็อตเดิมหมดครับระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดเวลาเบิ่งรถกับเบิ่งให้มันละเอียดพี่น้องบ่มั่นใจกับติดต่อเสี่ยยะมาเสี่ยยะสิเบิ่งให้อ้าวราคาเงินสดครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับฟรีดาวเอาส่วนลดจากเสี่ยยะไปอีก สองหมื่น บาทเหลือขาย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนหมื่นนิดๆส่งฟรีถึงหน้าบ้านผู้ใดสนใจกับติดต่อเข้ามาครับพี่น้องช่วงนี้อากาศหนาวอย่าลืมรักษาสุขภาพเจ้าของนะครับมันตรวจเช็คสุขภาพด้วยเหมือนรถยนต์นะครับจะใช้งานก็ตรวจเช็คสุขภาพรถยนต์ด้วยนะครับพี่น้องสุขภาพร่างกายเท่ากับสำคัญครับอากาศหนาวมาแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองนะด้วยความรักและความห่วงใยจากเสี่ยยะมื้อนี้บอมีหยังสิให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ